ให้ดูการเรียงตัวของหินนะคะ คงจะหลายร้อยล้านปีนะคะเพื่อจะได้แบบนี้ It's good things we wear the right shoe today. ดอกไม้ของกระบองเพชรนะคะ สวยมาก อันนี้กินได้นะคะ ขอบคุณค่ะสามีที่ถ่ายรูปให้ สวยไม่แพ้กับ The Wave นะคะอ๋อลืมบอกไปนะคะว่าที่นี่ฟรีนะคะ Look at this view. และนี่ก็คือ The New Wave Page รัฐ Arizona สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA นะคะ ถ้าคุณอยากเห็นประเทศอเมริกาให้มากับพวกเราค่ะ ชีวิตติดล้อ in USA ค่ำไหนนอนนั่น Let's go see America หลายๆ คนคงใฝ่ฝันที่อยากจะไป The Wave นะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะที่จะไป The Wave ก็คือคุณต้องสมัครออนไลน์ล่วงหน้า 6 เดือนนะคะ ไม่งั้นก็คือต้องสมัครลอตเตอรี่ออนไลน์ที่เขาจับรายวันนะคะ เขาให้วันละ 20 คนเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็ทำไปแล้วนะคะ ก็คือเราไม่ได้win ลอตเตอรี่ก็เลยsad นิดนึง แต่ว่าเราเจอที่ใหม่ค่ะ ที่นี่คือ The New Wave ค่ะอยู่ข้างหลังนี้นี่เองนะคะ อยู่ใกล้ๆBeehive Campground ที่ Glen Canyon Recreation Area นะคะ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ไม่ไกลเพจ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปเดิน trail กันค่ะ ตามพวกเรามาค่ะว่า The New Wave จะสวยเหมือนที่ The Wave หรือไม่ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนไปนิดให้ดูcampground ที่นี่ก่อนนะคะ Beehive Campground นะคะที่ Glen Canyon Recreation Area นะคะ ที่นี่คืนละ 14 เหรียญนะคะ แต่ว่าเราจ่ายแค่ 7 เหรียญ เราได้ลด 50%นะคะ เพราะว่าคุณร็อกกี้ใช้บัตร Lifetime Senior นะคะ นี่คือวิวมุมสูงไปหา campground นะคะ campground ที่เราพักนะคะ อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมนี่นะ รถเราคันนี้ค่ะ คันแรกเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นหินไหมคะ คล้ายๆคลื่นนะ มันถึงได้ชื่อ The Wave นะคะ แต่ที่นี่ไม่ใช่ The Wave ที่สวยๆนะคะ อันนี้คือ The New Wave. Come on, let's go, keep moving. We have long way to go, long trail today. Hopefully we can make it today. นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดูสภาพถนนนิดนึงนะคะ ขรุขระมากนะคะ เราถึงไม่ได้เอารถ RV หรือว่ารถจักรยานมานะ ให้ดูสภาพถนนช่วงนี้นะคะ เป็นทรายสีแดงหินทรายนะ แล้วก็มันจะ soft มาก มันนิ่มมากนะคะ เดินลำบากนะคะ คุณโรกี้ไปแล้วฝั่งนู้น ฝั่งนี้เดินยากนะ เดินยากมากๆ Hun, we going up there or we still keep going on the road?
Let's go. Come on. Let's go. Let's roll.
Terrible how much broken glass is in here.
It's pretty high.
Really?
ให้ดูการเรียงตัวของหินนะคะคงจะหลายร้อยล้านปีนะคะเพื่อจะได้แบบนี้ It's good things we wear the right shoe today.
Yeah, here's a couple of them.
นี่นะคะเราเจอเหมือนกับคนเขาทำเป็นทางเดินเอาไว้นะคะ เหมือนกับเทรลนะคะ ให้เห็นว่าขึ้นไปทางนี้นะ ตามหินขึ้นไปค่ะโอ้ just like a path นะ นี่นะคะ Look at this view. Beautiful, huh?
Yep.
Such a beautiful, but too hot right now. นี่ดอกไม้ของกระบองเพชรนะคะ สวยมาก อันนี้กินได้นะคะ สวยค่ะ มีทั่วไปเลยนะคะ เยอะมากค่ะ ตรงนู้นก็มีเห็นไหมคะ ตรงนี้ นี่ลวดลายหินนะคะ ที่ซ้อนกันเหมือนคลื่นนะ ดูให้ดูใกล้ๆนะคะ หินมันซ้อนกันนะคะอุ้ยตรงนี้มีสีด้วย The Wave คงจะสวยมากนะคะ หมายถึง The Wave ที่เป็น Original นะ We are at the New Wave Page Arizona สวยไม่แพ้กับ The Wave นะคะ ดู สวยมากอ๋อแต่เหนื่อยมากค่ะ เดินขึ้นมา I don't want to lay down my ass and of course hopefully never gonna happen with me. See? I did it easy. <sighs> Yes, I'm not. ดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะว่าที่นี่ฟรีนะคะ ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ฟรีค่ะ The New Wave. I think it might be the hardest ones trail right here. Right here. It's really steep. I think we almost done, I guess.
I think it's amazing that somebody put these rocks here to make a path.
Yep. เดี๋ยวให้ดูวิวนี้นะคะ นี่ก็สวยเช่นกันค่ะ เราจะหมดเทรลแล้วนะคะ ใกล้เดินกลับ RV นะคะ ที่นี่เป็นลูปนะคะ Wow, look at this two things over here.
Yeah, you got some colors in here.
ขอบคุณค่ะสามีที่ถ่ายรูปให้ และนี่ก็คือ The New Wave Page รัฐ Arizona สวยงามค่ะ อาจจะสวยไม่เท่า The Wave นะคะ แต่ก็สวยค่ะ แล้วก็ฟรี คนไม่เยอะนะคะ มีตอนนี้มีแค่เราสองคนค่ะเดินแถวนี้ What a nature ถึงเวลาเดินกลับ RV นะคะ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ก็ไม่ใกล้นะคะ เดินไกลพอสมควรถ้าเดินไปค่ะ Let's go นี่นะคะเราจะถึง RV เราแล้ว เดี๋ยวให้ดูเราจอดตรงโน้นนะคะ เห็นไหมคะนั่นรถบ้านของเรา ไปค่ะ